สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกไม้สวยๆกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ด้วยการนำหลอดนมมานะคะ พร้อมกับก้านลวดสำเร็จค่ะเบอร์ 24 จับแบบนี้ แล้วคุณผู้ชมก็พันเลยค่ะ แล้วก็ดึงออกนะคะ เห็นไหมเอ่ย ได้แบบนี้ค่ะ พักไว้นะคะ หลอดสีเขียวมานะคะ ทำใบกันค่ะ ผ่าหลอด คลายหลอดด้วยใบเลื่อยเหล็กนะคะ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมตัดที่ความยาว 6 เซนค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็พับครึ่งนะคะ คุณผู้ชมวาดเป็นรูปใบนะคะ เสร็จแล้ว ผู้ชมใส่กาวค่ะ วางก้านลวดสำเร็จไปนะคะ เสร็จแล้วตัดเป็นรูปใบ นำหลอดคัตเติ้ลบัดมานะคะ ตัดความยาวที่ต้องการ เสียบ ก้านไปแบบนี้ พักไว้นะคะ เหลือนะคะ ให้คุณผู้ชมตัดที่ความยาวประมาณ 3 เซนค่ะ พับแบบนี้ เข้าหาแบบนี้นะคะ เป็นกรวยค่ะ คุณผู้ชมก็ใส่กาวนะคะ ก็พับไปเลย เห็นไหมเอ่ย ตัดให้เป็นรูปกลวย ได้แบบนี้นะคะ Prapassorn ต้องการทั้งหมด2ชิ้นค่ะ 2 ชิ้นแล้วนะคะ พักไว้ค่ะ 8 มิลมานะคะ ตัดตรงงอได้ออกไปค่ะ คุณผู้ชมก็พับครึ่ง ได้ความยาวประมาณ 9 เซนนะคะ คุณผู้ชมตัด คลายหลอดไม่ต้องเยอะค่ะ ครั้งเดียวพอ เสร็จแล้วแปะด้วยเทปกาว2หน้านะคะ ด้านในหลอด ตัดทิ้งไปหน่อยหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้ ซอยเป็นฟันปลานะคะ ต่อไปให้คุณผู้ชมดึงเทปกาวออกนะคะ นำก้านลวดสำเร็จมาพับตรงนี้นิดนึง เสร็จไปเลยค่ะ แล้วก็พันเลยนะคะ ใส่กาว แค่นี้เราก็ได้ดอกตูมแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำ ขั้วมันที่เราทำไว้ค่ะ ใส่กาว แค่นี้ก็ได้ดอกตูมแล้วเห็นไหมคะ พักไว้ค่ะ ที่เหลือเมื่อกี้นะคะ ผ่าหลอดค่ะ คลายหลอด ตัดที่ความยาว 5 เซนค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่ง นี้เลยนะคะ ตัดแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะ จนใช้ใบเลื่อยเหล็ก เห็นไหมเอ่ย แล้ว ชมก็ แบบนี้เลยนะคะ ใส่กาวค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ไปนำหลอดเหลืองมานะคะ ตัดที่ความยาว 2 นิ้วก็ได้ค่ะ ผ่าหลอด เสร็จแล้วแปะด้วยเทปกาว2หน้านะคะ ด้านนอกหลอด แบบนี้ค่ะ ตัดทิ้งครึ่งหนึ่ง ตัดหลอดทิ้งหน่อยนึงแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ซอยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ นำเทปกาวออก นำก้านลวดสำเร็จมาพับนิดนึง ก็เกี่ยวไปค่ะ พันเลย ใส่กาว ชมนำ ดอกไม้ที่ทำไว้นะคะ เสียบเข้าไปค่ะ ใส่กาว แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็นำ ที่เหลืออยู่นะคะ คั่วมัน เสียบเข้าไปเลย ต่อไปตัดคัตเติ้ลบัดมานะคะ2ชิ้น เราจะทำก้านของมันเป็นคัตเติ้ลบัดหมดเลยนะคะ เก็บเข้าไปค่ะ นี่แบบนี้ ผู้ชมก็ ใส่กาวอีกทีนึง ดันคัตเติ้ลบัดขึ้นไปเลยค่ะ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย พร้อมเข้าช่อแล้วค่ะ มาเข้าช่อกันเลยนะคะ นำ2ดอกมาจัดตามใจชอบเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ดัดให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ แค่นี้เราก็ได้ดอกไม้สวยๆแล้วเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ